คำโบราณเพิ่นว่าไว้ งัวควายนั่นมีคุณควรค่า ยามฝนดอกได้แก่กล้า ยามแล้งได้แก่ฟืนพี่น้องเอ้ย คันมันเฒ่าแก่แล้วอย่าได้ข่มเขาหัก อย่าได้เอาเทียมไถใส่เกวียนกุมไข่ ให้คอยอดสาเลี้ยงเอาไว้แลดูตามประเภท ให้คอยสมเพชเลี้ยงไว้เอาขี้ดอกใส่ลานเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคย เพิ่นว่าเที่ยวทางเบิ่งเหิงหลายมันสิคำมั่วแต่กินบักว่ามันสิซาดอกคำทางบุพเพบ่เคยสร้างปางหลังบ่เคยห่วมแม่นสิสวมแหวนไว้ก็ไล่ล่างห่างกันพี่น้องครับผม มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งสิพาพี่น้องมาเบิ่งของดีราคาถูกพี่น้องครับผมเห็นแล้วบักตาดังไหลพุ่นละมื้อนี้ถือแข้งอีหลีบ่อยากเว้าอยากอายเล็บเหลียงย่ำเกี่ยวเข่าพี่น้องครับผมเอาไปพ้อกับเจ้าของควายนำกันสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อเลี้ยงครับ
รบกวนแนะนำตัวนะครับชื่อว่าหยังก่อ
ชื่อตะวันจิตวิขามครับผม
ชื่อตะวัน
ครับผม
มื้อนี้พี่ตะวันนี่ห้อยตะวันนี่มีจักรายการครับสิมาเปิดนี่
หารายการครับผม
มีหารายการอยู่บ้านไหนครับนี่ฮะ
อยู่บ้านหนองเบนครับผม
บ้านหนองเบนอำเภอ
คอนสวรรค์ครับ
คอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิเฮานี่เนาะ
แมนครับผม
ครับผมเอาพี่น้องครับผมมาเบิ่งควายงามชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ถือว่าใหญ่ใส่ใหญ่ใส่บักชนิดที่ว่าใส่รถถังเลยนะครับอันนี้เป็นสายเพชรอุดรความใหญ่บ่ต้องเว้าถึงพี่น้องครับผมเอาความสูงของควายแม่นี่สูงหลายปานใดตะวัน
วัดได้147เซนติเมตร
สูง147 โอ้มันสูงกว่าพ่อเลี้ยงหมุนตัวพี่น้อง
ครับผม
<laughs> สูง147เซนพี่น้องครับผมสถานะเด้อครับบัดนี้ ท้องหรือบ่ท้อง
ท้องครับผม ท้องครับ
ท้องได้จักเดือนครับ
ประมาณ6-7 เดือนครับ
ประมาณ 6-7 เดือนพี่น้องท้องใหญ่อีหลีพี่น้องครับผมตอนนี้ท้องมันดึงลงแล้วบัดที่นี่เราเป็นลูกแรกกันป่ะครับ
แม่นครับ
เปิดไว้หลายปานใดอยากเว้าให้พี่ให้น้องเขาฟังเบิ่งกันนะ
ก็บ่หลายปานใดครับประมาณ70,000ครับผม
ครับ ราคาห้องไว้70เนาะ
ครับผม70
70,000ครับผม70,000พี่น้องถือว่าซื้อเฮียนได้ซ่านบ้านแหได้ป่าไข่เอาเมียใหม่ได้ลูกพร้อมบุญสั่งตั้งแต่หลังพี่น้องครับเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ครับ
082ครับ
ครับผม
215
ครับ
8598ครับผม
ครับผมอันนี้ติดต่อได้ตลอดเวลา
ครับผมตลอดเวลา
บ่ได้รับแต่ยามนอนหลับเนาะ
<laughs> ครับผม
ครับผมพี่น้องครับผมให้เบิ่งด้านหน้าก่อนพี่น้องปกติเขาสิเบิ่งควายเขาสิเบิ่งว่าหนึ่งคือหัวหมอทองลักษณะหน้าเขาเป็นจังไดพี่น้องเขาส่งเสียเขาส่งซ้อพี่น้องซุมื้อนี่บ่ต้องไปสนใจดอกเขาส่งเสียเขาส่งซ้อเอาเป็นที่ว่าเขาส่งแบบใดที่ว่าเอาไปเลี้ยงแล้วมันค้ำมันคูนพี่น้องครับผมอันนี้เป็นสายเพชรอุดรอัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางยาวเลยเขาสันหลังปลาบูหูใบตองซาดอันนี้บ่ต้องถามถึงนะครับผมใบหูใหญ่ไล่หน้ากว้าง นะครับหน้าสวยหน้างามหน้ายกอกลอยพี่น้องก็ตัวนี้เอาให้เบิกเอาเผาเบิ่งกันนะ อุ้ยพี่น้องครับผมหน้าพัฒนาแต่ว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวของให้โทรมาต่อรองกับห้อยตะวันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับผมต่อรองกันเอามาที่ให้เบิ่งด้านข้างดึงไปทางบุญไหนพี่น้องเบิ่งด้านข้างเบิ่งกันนะว่าใหญ่แห้งแต่ควายจังใด ว่าตู้พี่น้องคาดพันธุกรรมเป็นตาพัฒนาว่าแต่เบิ่งข้อด้วยพุ่นน่ะเอ้าเดี๋ยวหยุดไปจักหน่อย นี่ล่ะเขาว่าเล่าปากคอข้อปากแข็งพี่น้องครับผมยาวแห้งเอาพี่น้องครับผมให้เบิ่งด้านข้างเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยขนาดเบิ่งด้านข้างยังซ้ำนี่พี่น้องครับผมอ่างแห้งอีหลี ผู้ใดได้ไปพี่น้องครับผมเอาศาสตร์ไปนอน ปูเบิ้งหมอลำเล่นโทรศัพท์ได้สบายหลังเล่านั่นเปแห้งเปเล็บเสียบเลย ท้องใหญ่แล้วพี่น้องครับผมเบื้องด้านข้างลำคิงเล่าปลาคอข้อปลาเข็งควายตัวนี้น่าพัฒนาต่อพี่น้องครับผมผู้ใดกำลังมองหาสายเขาว่าสายพัฒนาไปแล้วเนาะห้อยตะวัน
แม่นครับ
เขาเอิ้นว่าสายที่พัฒนาแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมสูง147อ่ะสรุปรายละเอียดพี่น้องครับผมควายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อความสูงสูง147นะครับบวกลบไปเส้นหนึ่ง
ครับ
นะครับสถานะตอนนี้คือท้องแรกนะครับเป็นควายท้องแรกเป็นควายสายเพชรอุดรพี่น้องครับผม ห้อยตะวันเราเปิดไว้ให้พี่น้องได้ต่อรองคือ70,000ถ้วนเนาะครับเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่ให้ไป
ครับผม
นะครับผมพี่น้องครับผมให้เบิ้งด้านท้ายจักหน่อยนะครับ เบิ้งเงาหางเด้อพี่น้องเด้อครับผม อุ้ยเงาหางพี่น้องครับผมหางลามหางลึกควายตัวนี้น่าพัฒนาพี่น้องครับผมอ่ะบ่อยากเบ้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องเบ้าไปหลายมันไล่ขยายคือพี่ไอ้ห่มผาหน้าสาวก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาควายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อเป็นควายสายเพชรอุดรครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งโตต่อไปเลยพี่น้องครับผมเอาครับผมมาเบิ้งรายการที่2พี่น้องครับผมอุ้ยหน้าเขาพี่น้องบ่ต้องเว้าถึงเลยพี่น้อง เขาตัวนี้คักอีหลีพี่น้องครับผมเขาเรียกว่าเขาตกขั้นซ้อนตาจอมไข่ตัวนี้คือว่าได้ออกตาเยี่ยวพี่น้องครับผมเพราะว่าปกติมันจะมีตานกเป็ดน้ำเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือว่าตาเยี่ยวเลยได้เลย เขานี่บ่ต้องเสิร์ฟพี่น้องครับผมตัวนี้งามอีหลีวันที่นี้เราเป็นควายสายใดไอ้แต่วัน
สายปานสุรินทร์ครับผม
สายปานสุรินทร์เนาะครับผมอู้หน้าเขาสวยงามมากเลยบัดที่นี่ความสูงเราสูงหลายปานใดครับนี่
142ครับ
สูง142ได้ลูกมาจากตัวแล้ว
อันนี้ตัวที่สองท้องที่สองครับ
อ๋อตัวที่สองท้องที่สองสิไปเห็นบอกว่าตอนนี้บ่ได้ตัวท้องแต่ว่าทับกับควายอยู่ในคอกเฮา
แม่นครับ
ครับผมให้พี่น้องไปรุ่นเอาอันนี้เปิดราคาในราคาท้องว่างได้พี่น้องของพี่น้องสิได้ไปก็คือว่าของแถมในท้องนั่นแหละเนาะเว้าง่ายๆเลยบัดที่นี่ห้อยตะวันเปิดไว้หลายปานใดนี่
45ครับ
เปิดไว้45
ครับผม
โอ้เป็นจังไดพี่น้องได้ฟังราคาเพราะอยากขี่ใส่ส่งซักเอาเองเนาะเหลียใจแห้งควายบักงามแม่เนาะเปิดไว้45วันนี้แม่โอ้ยพี่น้องครับผม คักขนาดควายตัวนี้พี่น้องอยากให้พี่น้องเฮามาเอาไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อมีถุงเท้าขาวนะครับผมเล็บกะลาตางาม โอ้ได้พี่น้องครับผม โค้งสร้างดีนะครับผมกระดูกซี่โครงจับสูงนะครับเล็บดีควายตัวนี้หางลามหางลึก โอ้ได้พี่น้องแต่ว่าสมราคาเกินงามเกินราคาเปิดได้ 45อุ้ยคักขนาดพี่น้องครับผมพี่น้องครับผมควายงามๆจังสี่ก็โดนๆมีเถื่อเด้อพี่น้องเด้อคาดสิได้บินมาคือนกเจ้าเขาเจ้าว่าคาดสิบ่ได้บินเจยจังอีกาอันใดสิเป็นของเฮาก็เป็นของเฮาคือเก่าล่ะพี่น้องครับผมผู้ใดอยากได้ของดีราคาถูกอยากได้ของดีราคาถูกมาโทรมาเอาน้ำห้อยตะวันเด้อเอาขอเบอร์โทรศัพท์อีกจักเทื่อนะครับไอ้
ครับผม 082ครับ
ครับผม
215
ครับ
8598ครับผม
ครับผมอันนี้เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ความยาวยาวยาวพี่น้องครับผมไม่เห็นไกลๆซ้ำกันกับไม้สาวแง่ไข่มดแดงพี่น้องยาวแห้งอีหลีแม่ควายแม่นี่แม่ได้ยาวแล้วก็สมส่วนเขาเรียกว่าเป็นควายที่ smooth มากเลยพี่น้องครับผมให้เบิ่งด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อครับเบิ่งด้านท้ายไปด้านหน้าพูดอ่ะเบิ่งเงาหางดูพี่น้องพูดอ่ะ อุ้ยเงาหางใหญ่ไหลหน้ากว้างหางลามได้หมดเลยเล็บกะลาตาสวยอันนี้ท้ายงามนะครับ โอ้บ่มีหม่องติบ่มีหม่องฟิวเฮารับประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับผม
รับประกันตำหนิทุกรายการเด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดอยากได้ของดีราคาถูกให้โทรมาหาหอยตะวันเรานะครับความสูงสูง142 ครับผมน้ำหนักบ่ได้สั่งพี่น้องครับผมมันหาแต่สั่งยากก็เลยเอาแต่อันความสูงนี่แหละเอาก็ฝากพี่น้องไว้เด้อครับผมสรุปรายละเอียดของควายแม่นี่นะครับกับความสูงที่วัดไว้สูง142ลูกโตที่2สิไป
ครับผม ครับ
นะครับผมลูกโตที่2สิไปไอ้ตะวันเราเปิดไว้ให้พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลสนใจมาเอาไปพัฒนาต่อก็คือ40เท่าใดก็ไอ้
45ครับผม
45พี่น้องทำท่าถามดูๆเขาเดี๋ยวเราลืมราคาได้ถือลงเฮาสิดีใจนะครับผมแต่ว่าซ้ำนี่ก็คักแห้งแล้วล่ะพี่น้องครับผม
ครับส่ำนี้ก็คุ้มแล้วครับ
ความยาวหน้าเขาลำคิงสายป่านสุรินทร์แข้งขาโอ้ยได้หมดเอ้าบ่อยากเว้าอยากกายเล็บเบียงน้ำเจียวเขาพี่น้องความงามเฮานี่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ผู้ใดสนใจให้โทรมาเด้อพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ่งรายการที่3พี่น้องครับผม โอ้ตัวนี้หล่อแห้งอีหลีมาเป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
ลูกเจ้าไม้ครับ
ลูกเจ้าไม้ โอ้หน้าตาหล่อแห้งพี่น้องครับผมหลังจากที่เฮาเบิ่งควายแม่ม่าน2ตัวบัดที่นี่มาเบิ่งควายผู้อะขอให้พี่น้องเบิ่งเอกสารเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมใบหลอดครบลูกเจ้าไม้รับประกันตำหนิทุกรายการตัวนี้ครับผมความสูงได้สูงหลายปานใดแต่ว่า
140ครับ
สูง140อายุเราได้จักปี
2 ปีครับ
เอาควาย2 ปีสูง140เลยติ โอ้ยพี่น้องครับผมหน้าล่อขนาดอันนี้เขาเรียกว่าเขาส่งเสียของแท้เลยพี่น้องครับผมเขาสวยมากเลย เขางามนะครับหัวโหนก ตาพี่น้องเบิ้งตาแล้วเด้อตากับใบหู อันนี้เป็นลูกเจ้าไม้ล่อได้พอล่อเกือบซ้ำพอเลี้ยงไหมครับตัวนี้ไหมหุ้ยคักขนาดเลยพี่น้องครับผมเอาเบิ้งหน้าเบิ้งข้อเบิ้งกันนะ พูดอ่ะ หุ้ยขาเล็บบ่มีหม่องฟิว กับความสูงกับอายุ2 ปีว่าซั่นว่าโอ้ยเนาะ ครับผมสะอ่อนบัดที่นี่ไอ้ตะวันเปิดไว้หลายไปได้นี่
45ครับ
เปิดไป 45โอ้ยคือเว้าคอยถึงแล้วตอนว่า45เนี่ย
ครับผม
<laughs> ก็จังว่าอยากปล่อยให้พี่ให้น้องเขาเด้อ
<laughs>
<laughs> ทำท่าเว้าจกกันนะพี่น้องครับผมเว้ากันไปแน่แย่กันไปนํพี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องเฮาได้ของดีราคาถูกพี่น้องครับผมก็เลยเว้ากัน
ก็อยากได้หลายกว่านี้อยู่แหละครับ
ไปแน่นะครับผมแต่ว่าความงามของควายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ปากเป็นเอิ้นควายเถิกอันบ้านเฮาพุ่นบางคนเอิ้นควายผู้ครับผมเป็นลูกของเจ้าไม้อายุได้2 ปีพี่น้อง2 ขวบไอ้ตะวันเปิดไว้นะครับอันนี้เป็นราคาห้องเด้อพี่น้องครับผม ห้องบ่ได้ห้องดังดอกพี่น้องครับผมก็คือ ไอ้แนวทับเล็บดอกพี่น้องห้องค่อยๆนึงดอกพี่น้องมาต่อรองได้คือเก่านั่นล่ะเปิดไว้45ให้พี่น้องเบิ่งข้อกับใบหูเด้อพี่น้องเด้อพูดอ่ะ ข้อเบิ่งเอิกบักพร้าวเบิ่งอัตลักษณ์เล่านะครับผมนี่แหละเขาว่าควายถุงเท้าขาวนะครับตาจอมไข่นี่ได้นะครับท้ายสูงกว่าได้ไอ้ตะวันนี่เนาะ
ครับผม
ท้ายสูงกว่าพี่น้องให้เบิ่งความยาวของควายแม่นควายผูน้อยตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ควายผูน้อยจังไดมันคือใหญ่แท้ควายผูน้อยว่าซั่นว่าเราว่าควายผูน้อยแต่ว่าจูงออกจากคอกมาใหญ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งลึงบัดนี้พี่น้องลึงนี่ห่างจาก ท้องอยู่ประมาณ2 นิ้วคือตามเกณฑ์มาตรฐานเลยนะครับควายตัวนี้แล้วก็เล็บก็งามเด้อพี่น้องเด้อเนื้อหนังมังสาซ้ำกันกับ ว่ามันควายหนังจันเด้อพี่น้องเนื้อหนังมังสาเราก็ได้ เอาบัดที่นี่ให้พี่น้องเบิ่งด้านท้ายเอาดึงไปให้พี่น้องเบิ่งด้านท้ายเฮาเบิ่งกันน่ะพูดอ่ะพี่น้องเบิ่งหางเราดู อุ้ยพี่น้องได้พอเอาจังซี่พี่น้องครับผมตอนนี้ราคางัวควายมันเริ่มปรับแน่ก็อาจจะถูกลงกว่าเก่าผู้ใดมีกำลังทรัพย์ก็อยากให้เอาไปเก็บไว้พี่น้องครับผมเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แบบเนี้ยเพราะว่าตอนนี้ราคาทับมันก็สิแพงแฮงเฮาก็เอาจังซี่ล่ะพี่น้องไปพัฒนานะครับได้ของดีราคาถูกไปเอาไปพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเป็นพ่อคุ้มฝูงเปิดไว้คือ45เนาะครับเนาะ
ครับผม45
ลูกเจ้าไม้อายุได้2 ปี
2 ปีครับ
ครับผมอายุได้2ปีเอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ ผู้ใดกำลังมองหาพ่อคุ้มฝูงเด้อพี่น้องเด้ออนาคตไกลตัวนี้ถือว่าน่าพัฒนาน่าจับต้องพี่น้องครับผมข้อเราดีตาเราสวยเราเชิดดีเด้อพี่น้องครับผมควายผู้น้อยตัวนี้พอเลี้ยงภูเม็งมาเห็นทีแรกก็โอ้ ถือว่าคักพี่น้องตำตาเลยควายตัวนี้ถือว่าเต็มเต็มเลยงามแห้งนะครับแต่ว่าก็บ่รู้ว่าพี่น้องสิมักคือกันกับพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่นะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้นี่แหละครับว่าเจ้าผู้ไทยหลับรวยควายงามเมืองคอนสวรรค์ผู้ใดน้อสิได้ขึ้นครับไทยบ่ายแส่ใส่หลังก็ฝากพี่น้องไว้เอากับความสูงสูง140นะครับเนาะ
ครับ
อายุได้2ปีลูกไส้เจ้าไม้เอกสารครบไอตะวันเปิดไว้ให้พี่น้องได้ต่อรองคือ45น้อย
ครับผม
ครับผมอ่ะโอเคครับผมฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมเดี๋ยวพอเลี้ยงภูเม็งสีขึ้นให้ว่าตัวที่1ตัวที่2ที่3เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพื่อสีง่ายในการต่อรองนะครับเฮาก็สิบ่ได้จำผิดตัวบ่ได้สั่งซื้อตัวแม่ไปฮอดบ้านเป็นตัวผู้เดี๋ยวสิว่าเปลี่ยนตัวมานะครับผมอันนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียบัดนี้
ตัวผู้ครับ
ตัวนี้เป็นตัวผู้คือกันตินี่
ครับผม
โอ้คือรอสิฮะ โอ้สูสีกับพ่อเลี้ยงได้เลยตัวนี้ครับผม
รอได้พอ
บัดที่นี่อันความสูงสูงหลายปานใดแต่บัดนี่
147ครับ
สูง147แหมพี่น้องอายุจักปีครับ
2 ปี 1 เดือนครับ
2 ปี 1 เดือน โอ้จังกว่าเก่าพี่น้องครับผม จังกว่าตัวเมื่อกี้นี้ตัวเมื่อกี้2 ปีสูง140ตัวนี้2 ปี 1 เดือนเด้อพี่น้องเด้อครับผมสูง147เป็นควายผู้เป็นลูกของนี่พี่น้องครับผมบัดใดแต่ก็เราสิใหญ่แล้วว่าเป็นลูกควายเราเป็นลูกช้างนี่เด้
ครับผม ช้างอุดรครับ
ลูกช้างอุดรมาสั่นพี่น้องครับผมเอกสารครบโอ้ยใหญ่เนาะครับผม ลูกช้างอุดรเอกสารใบหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อ เอาบางจุดเด่นๆของเราว่าควายตัวนี้หน้าเขาพี่น้องครับผมหน้าเขาแล้วก็อัตลักษณ์พี่น้องครับผมหน้าเขาใหญ่ดีนะครับ กระดานเขาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครับผมเกือบมาฮอดโคราชแล้วเด้ครับผมถือว่าใบหูกะใหญ่ ข้อกะใหญ่ไหล่กะกว้างเล็บกะใหญ่ตากะงาม เปิดไว้หลายปานใดก็อ้ายนี่
55ครับ
เปิดไว้55อุ้ยถือว่ามื้อนี้มาพ่อ ถือว่าดงความควายงามเลยเด้พี่น้องครับผม
ครับ
อยากให้พี่น้องมาเห็นนำกัน เขาเจ้าว่าแต่ละรายการนี่พี่น้องครับผมผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งตัวแท้ๆเป็นๆเด้พี่น้องสามารถจับต้องได้ให้เขามาเบิ่งอยู่บ้านน้อง
บ้านหนองเบนครับ
บ้านหนองเบนเด้อพี่น้องเด้อครับผม
อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับผม
ครับ อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิเฮาพี่น้องสิมาเห็นของดีเลยพี่น้องครับผมน่าจับต้องทุกรายการมื้อนี้หรือสิมาเหมาก็ได้พี่น้องครับอยู่นี่ประมาณ20-30ตัวนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้มันหลายก็เลยเอามาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาประมาณ 4-5 ตัวนี่ล่ะให้เบิ่งก่อนครับผมเรียกน้ำจิ้มก่อนผู้ใดสนใจก็จังเข้ามาเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับผมเปิดไว้คือ5เท่าไหร่ก่อน
55ครับ
เปิดไว้55พี่น้องครับผมลูกช้างอุดรกับควายน้อยเด้พี่น้อง2 ปี 1 เดือนสูง147 ลำคิงเราได้หมดเลยอ่ะดึงข้างคางให้พี่น้องเขาเบิ่งกันนะเอาพี่น้องครับผมเบิ่งทาเรายืนทานี่พี่น้องครับผมคนกับควายสูสีกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยซ้ำเอานายแบบมาจับควายมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งบ่อยากการย่างเข้าไปใกล้ดอกพี่น้องอยากอายเล็บเลี้ยงย่ำเกี่ยวเข่าเลยล่ะมื้อนี้คักขาย ควายตัวนี้ความงามกับความยาวพี่น้องครับผมหม่องที่เราเด่นๆเด้อพี่น้องเด้อพ่อเลี้ยงภูเม็งก็เว้าให้หัวให้ม่วนไปนำช่องเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่ต้องซีเรียสพี่น้องเว้ากันไปแน่แง่กันไปนำนั่นล่ะพี่น้องเบิ่งขวัญเราพี่น้องนี่ล่ะเขาเรียกว่าขวัญตกสวงทั้งสองฝั่งเลยควายตัวนี้ท้ายก็งามนะครับอายุเราก็น้อยๆเด้อพี่น้องอายุตอนนี้2 ปี 1 เดือนสูง147นี่บ่ธรรมดาพี่น้องครับผมแต่ว่าเราเป็นควายผูเด้อพี่น้องเด้อครับผมฝากไว้ผู้ใดกำลังมองหาควายผูน้อยแต่ว่าตัวใหญ่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับผมเอาไว้ถ้าจับสัตว์อนาคตเอาไปทับนั่นล่ะเป็นคุ้มฝูงนั่นแหละ
ครับ
ไอ้ตะวันเปิดไว้55,000ที่ไอ้
ครับผม
55,000ลูกสร้างอุดร
แม่นครับ
ครับ ถือว่าน่าจับต้องได้พี่น้องครับผม โอ้ถือว่าคักเลยพี่น้องครับผมเอ้าพ่อเลี้ยงภูเม็งก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาผู้ใดกำลังเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมมาเอาของดีๆนี่ไปพัฒนาต่ออันนี้เป็นควายที่พัฒนามาแล้ว2 ปี 1 เดือนสูง147ถือว่าไม่ธรรมดาพี่น้องครับผมถือว่าเป็นควายยักษ์เลยล่ะพันธุกรรมใส่ยักษ์ก็ฝากพี่น้องไว้เอาผู้ใดสนใจก็โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผมครับผมเพิ่นว่าเงินคำแก้วคือเขางัวปลาพี่น้องถามดีก็ได้ถามให้ก็ได้ส้นเงินของเฮาซ้ำเกียเงินของเมียซ้ำไตไก่เงินบ่ใส่ซ้ำใบไม้ในดงเด้อพี่น้องเด้อมีเงินมีทองมาเอาควายชุดนี้ไปพัฒนานะครับผมอันนี้เป็นรายการสุดท้ายเด้อพี่น้องบัดที่นี่เราเป็นลูกเต้าผู้ใดครับนี่ลูกไผ่เราเต้านี่
ครับ ลูกช้างอุดรคือกันครับ
อันนี้ก็ลูกช้างตินี่
ครับลูกช้างครับ
โอ้ยคักขนาดพี่น้องเพราะมันใหญ่แห้งเพิ่นเอาเอกสารให้พี่น้องเบิ่งแล้วพุ่นครับผมอายุเราได้จักเดือนจักปีไอ้
2 ปีครับ
2 ปี 2 ปีจักเดือน
1 เดือนคือกันบ่
2 ปี 1 เดือนพี่น้องครับผมตัวนี้ก็2 ปี 1 เดือนบัดนี้ความสูงเด้บัดนี้สูงหลายปานใดบัดนี้
146ครับ
ตัวนี้สูง146พี่น้องครับผมเป็นควายผูเด้อพี่น้องเด้อควายผูน้อยลูกช้างอุดรสูง146ตางามงามควายตัวนี้ สะอ่อนตาเล่าแม่พี่น้องตาหวานเยิ่มเยิ่มอยู่บนเขาเรียกว่าตาเยี่ยวควายตัวนี้นะครับหน้าเขาสวยนะครับเขากลางเขาเปิดนะครับ ถือว่าเขางามภาษาบ้านเฮากับเขาตกขั้นซ้อนนะครับถือว่าเป็นควายเขาเสียเข้ามาตกขั้นซ้อนก็คือเอาซ้อนหรือเอาบ่วงมาว่างเกยกันเด้อพี่น้องเด้อ บัดที่นี้เรามีขวัญทุ่นเขาขวัญเท้านางจาพี่น้องครับผมนี่ถือว่าเป็นขวัญที่ คักเลยนะครับผม ถือว่างามแห้งบัดที่นี้เอิกบักพร้าวเด้อพี่น้องเด้อนั่นเป็นควายใส่สอย3 เซนบ่เด้อพี่น้องครับผมเอิกบักพร้าวแตกพร้อมพี่น้องครับผมเล็บดีควายตัวนี้นะครับตาใส่ได้ตางามใบหูใหญ่ข้อหนาข้อใหญ่นะครับ ท้ายก็สูงกว่าหน้าอนาคตรับรองว่า160นี่170นี่ถือว่ามีให้เห็นเลยพี่น้องเพราะว่าตอนนี้2 ปีไหมพี่น้อง2 ปีนี่สูงร้อยเท่าไหร่ก็
146ครับ
2 ปีสูง146นะพี่น้องครับผม คิดว่าสูง170กว่ามีเห็นควายตัวนี้ถือว่าพันธุกรรมยักษ์เลยพี่น้องถือว่ามาดีก็ฝากพี่น้องไว้เลยบัดนี้ความยาวได้นะครับผม เล็บลำคิงพ่อเลี้ยงภูเม็งสียางเบิ่งคือจังไปหาซื้อควายนำตลาดนัดเหลียพี่น้องกำลังหาเบิ่งว่าหม่องใดที่มีตำหนิสิให้พี่ให้น้องเฮาบ่คันมันมีตำหนิสิบ่ให้ไปซั่นเด้ครับผมอันนี้รับประกันตำหนิได้เนาะ
ครับผม
ครับผมหนาพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้กับความสูง 146 47นี่บ่ธรรมดานะครับควาย2 ปีกว่านี่นะครับผมเปิดไว้50โอ้เท่าไหร่ก่อนเปิดไว้เท่าไหร่ก่อนเมื่อกี้นี่
90ครับ
เปิดไว้90เท่าไหร่ก่อน
90 ถ้วนเลยครับ
90 ถ้วนติ
แม่นครับ
เปิดไว้90เด้อพี่น้องเด้อราคาเราเปิดไว้ให้พี่น้องได้ต่อรองอันนี้เราห้องซื้อๆดอกพี่น้องครับผมห้องมันบ่ดังบ่ได้ดอกพี่น้องห้องครับผมราคาห้องพี่น้องยังมาต่อรองกันเอานะครับผมมาขอแบ่งเราออกไปพัฒนาต่อนะครับผมเราเปิดไว้90พี่น้องคือผู้ปากเป็นกระบะ90,000น้อยเนาะ
ครับ
ราคาเปิดไว้90,000นะครับผมก็ฝากพี่น้องเฮานะครับผู้ใดกำลังหาพอพันธุ์ที่จะเอาไปคุ้มฝูงนะครับผมถือว่าจับต้องได้นะครับให้มาเบิ่งตัวแท้ๆเป็นๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากพี่น้องเฮา ครับทุกอย่างคือรับประกันพี่น้องครับผมควายตัวนี้ครับผมเสื้อสายหน้าเขาลำคิงใบหูตานะครับผมเล็บกะล่าตางามพี่น้องครับผมลึงสวยลึงงามถ่ายใหญ่ไหลกว้างนะครับผมถ่ายสูงกว่าหน้าพี่น้องครับผมหน้าเขาใหญ่กระดานเขาใหญ่ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เราเปิดไว้90,000พี่น้องครับผมผู้ใดสนใจให้โทรมาต่อรองมาคุยกันเอาไอ้ตะบ้านมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาบ่ครับนี่ฝากว่าจังไดฝากเบิ่งกันนะ
ครับผู้ใดสนใจนะครับควายงามนะครับ
ครับ
มาได้ครับบ้านหนองเบนอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับผม
ครับผม
ครับผม
โอ้ขันเป็นนักมวยก็ถือว่าเว้าหน่อยต้อยหนักได้เนาะพี่น้องเนาะครับผมเอามื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณ ไอ้ตะวันนะครับที่ให้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งมาเปิดราคาหน้าคอกให้พี่ให้น้องเฮาได้ไปพัฒนาต่อควายงามผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาเด้อพี่น้องเด้ออยากเข้ามาชมตัวจริงก็จังเข้ามานะครับผมมื้อนี้ขอขอบคุณไอ้ตะวันขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
เอาครับผมมีอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมอันนี้ถือว่าเป็นช่องทางให้พี่ให้น้องเฮาสำหรับเกษตรกรผู้ทุนหน่อยที่หาพ่อพันธุ์ไปทับพี่น้องครับผม ควายตัวนี้พี่น้องครับผมความสูงสูงหลายปานใดก็ไอ้ตะวัน
165ครับ
สูง165คือตอนนี้รับผสมได้แล้วแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
บัดทีนี้เฮาผสมให้พี่ให้น้องเฮาเปิดไว้ผสมครั้งละเท่าไหร่ครับนี่
ข้างละ500ครับผม
ครั้งละ500นี่จนติดหรือจังได
ก็รับประกันติดเลยครับ
รับประกันจนติดครั้งละ500แต่ว่ารับประกันจนติดพี่น้องโอ้ยควายโตดใหญ่เนาะเขาเจ้าว่าควายโตดใหญ่ฟันแท้หนึ่งคู่พี่น้องครับผม
แม่นครับ
อันนี้ฟันแท้หนึ่งคู่อายุ2 ปีกว่าแต่ว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งมีแต่ฟันปลอมตอนนี้พี่น้อง <laughs> โอ้แห้งบ่ได้มันสิหลุด <laughs> ครับผมก็เปิดไว้นะครับเปิดไว้หลายปานใดก็อันนี้
250,000ครับ
เปิดไว้250,000ค่าเทือพี่น้อง
ค่าเทือครับ
ค่าเทือมีพี่น้องเฮาสนใจอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะเพราะว่าอายุได้2 ปีกว่าเด้อพี่น้องเด้อฟันแท้หนึ่งคู่นะครับตอนนี้เรารับผสมพันธุ์ให้พี่ให้น้องเฮาครับผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับผมก็เอารถใส่ตัวแม่มา มาผสมอยู่ฟาร์มเฮานี่ล่ะ
แม่นครับ
500รับประกันจนติดว่าซั่นโอ้ยคักขนาดพี่น้องครับผมโอ้ยพอจะขี่ใส่ส่งซักเอาเองเนาะพี่น้องเนาะผมอันนี้เราเป็นลูกผู้ใดก่อนลูกเต้าผู้ใดนี่ลูกเจ้าไม้เด้อพี่น้องเด้อครับครับผมความใหญ่ความหนาความยาวพี่น้องเบิ่งโลดพุ่นอ่ะซ้ำกันครับโอ้ยครับผมท้ายโอ้บ่มีหม่องฟิวพี่น้องครับผมเอาก็ฝากไว้ผู้ใดสนใจก็จังโทรมาคุยกันมาสอบถามเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์พ่อเลี้ยงภูเม็งสิขึ้นให้ไว้ในรายการอีกเทียหนึงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญคือฝากกดติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าพี่น้องเพราะว่าช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่มีพิษมีภัยเด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดีเด็กน้อยในท้องเบิ่งฟรีบ่ได้เสียเงินเสียทองเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม